ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan ทาโรต์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แบ่งเป็นสอง part นะคะ part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองจะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่สามกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวเนาะตรงนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะเป็นแบบ vice versa หรือเป็นการสลับกันนะคะ อาจจะมีเสียงน้องแมววิ่งผ่านนะ อาจจะมีเสียงดังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองของวันเสาร์นะ มาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนก่อนนะ นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่แค่หกใบเท่านั้น ไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ High Priestess ใบที่สองนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ใบที่สามนะคะ หกเหรียญ ใบที่สี่ โอ้ยขอโทษทีเด็กถือไม้เท้า ใบที่ห้า ไพ่วงล้อโชคชะตา ใบที่หกนะคะ ราชาถือถ้วยนะ เอาล่ะทุกคน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ นะ สำหรับคนวันเสาร์ คนที่มีประเด็นความรักนะ ผู้อ่านมองว่า ความรักของคุณนะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีสถานะ หรือเราสองคนอาจจะรู้สถานะกันแค่สองคนเท่านั้น คนอื่นเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือใครก็ตามเราอาจจะยังไม่ได้บอกใครนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้นะ คนที่ดิวอยู่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ได้ ทางไกลทางใกล้ก็ได้ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งต่างอายุนะคะนะ คุณน่าจะเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คนที่ดิวอยู่ด้วยนะ เขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเงาอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นตัวจริงอยู่แล้ว High Priestess ขึ้นนะคะ นะ แล้วก็เขาค่อนข้างเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูงนะ คนที่คุณดิวอยู่นะคะ นะ มีความมั่นใจตัวเองสูง แล้วก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกจากใครนะ บางครั้งนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เรานะคะเคยถามเคยบอกหรือบางทีเคยช่วยเหลือเขาเนี่ย ส่วนมากนะนะคะ เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจ ทำให้เรามองออกว่าคนคนนี้นะ อาจจะคบกับเราเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ นะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะนะผู้อ่านมองว่า ในขณะที่เราแบบทุ่มเทในขณะที่เรารอคำตอบว่าจะไปต่อกับเราไหมคนคนนี้นะกลับไม่ได้สนใจกลับไปหยิบยื่นความรักให้กับใครอีกคนก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ร้องขอนะคะตรงนี้เนาะตามไพ่เลยนะคะนะคุณต้องการความมั่นคงคุณต้องการความชัดเจนถ้าเกิดไม่ไปต่อหรือยังไงก็ขอให้บอกแต่อันนี้มันเหมือนเป็นแบบคาราคาซังทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะวงล้อโชคชะตานะคะคุณกับเขาอะนะคะอาจจะห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วย้อนกลับมาในความรักความสัมพันธ์หรือถ้าช่วงนี้ห่างหายกันไปคุณกับเขาก็มีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะเขาอาจจะขอโอกาสหรือขอโทษจากคุณก็ได้ในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับ คนที่เกิดวันเสาร์เนาะว่าจะพูดคุยจะตกลงกันยังไงนะคะนะถามว่าเขาชอบเราไหมบอกได้เลยว่าคนคนนี้อยากเก็บคุณไว้อะนะคะเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีใครสักคนที่เป็นตัวจริงและอาจจะอยากมีเราอีกคนหนึ่งเพิ่มนะคะตรงนี้นะอ่ะ อาชีพน่าจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคนนี้นะคะ ทำอะไรก็ได้อาชีพส่วนตัวมาดูความรู้สึกเขาสิว่าเขารู้สึกยังไงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะราชินีถือถ้วยใบที่สองเป็นไพ่วงล้อโชคชะตาใบที่สามเป็นไพ่เดอะซันนะคะ อ่ะ บอกกันได้ตรงๆเลยว่าคนคนนี้นะคะ มองว่าในความรู้สึกของเขาดูเหมือนเขาชอบคุณมากอะนะคะ เหมือนแบบอยากจะให้เรามาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะนะราชินีถือถ้วยนะคะมีความรู้สึกมั่นคงกับคุณมีความรู้สึกว่าเอาละอยากหยุดแล้วในสิ่งที่แบบเราเคยทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเขารู้สึกว่าโชคชะตาของเขานะกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถึงแม้ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเรื่องคำพูดหรือการเจรจาอะไรก็ตามนะคะเขามองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไงก็ได้กลับมาคุยกันหรือ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ น่ายินดีก็ได้มีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะตรงนี้เนาะนะคะ เออทีนี้นะความรู้สึกจริงๆของเขาอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าแยกออกมาว่า จริงๆแล้วอ่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาโอเคเขาพอใจไหมผู้อ่านมองว่าดูเหมือนว่าเขาอ่ะกำลังจะแบบทดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือทดสอบความรู้สึกถามว่าเขาโอเคไหมแน่นอนเขาต้องโอเคและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ แอบสืบแอบส่องอะนะคะต้องคอยดูอีกทีหนึ่งนะคะ นะอืมความรู้สึกเขาก็ยังแบบมั่นคงต่อคุณแหละนะคะทีนี้มาดูว่าแล้วความรู้สึกของคุณล่ะ ไพ่ใบแรกนะ เด็กถือถ้วยใบที่สองนะคะ The Emperor ใบที่สามนะสี่ถ้วย ผู้อ่านมองว่าความรู้สึกของคุณน่ะนะคะคุณชอบเขานะนะคะหนึ่งถ้วยคุณอยากได้ความชัดเจนคุณอยากจะให้เขาแบบบอกใครต่อใครว่าเนี่ยเราคบกันในสถานะไหนนะ The Emperor คุณมองว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันเลยทำให้เกิดช่องว่างนะคะตรงนี้เนาะไม่ว่าจะด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติเนาะสถานะการงานการเงินนะคะทีนี้สี่ถ้วยคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาคุณรู้สึกคุณเป็นเจ้าของเขาคุณหึงคุณหวงเขานะหรือเป็นการสลับกันได้นะทุกคนตรงนี้นะนะคะทีนี้มาดูหน่อยว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ไพ่ใบแรกนะสองไม้เท้าใบที่สองสองเหรียญใบที่สามนะคะเด็กถือไม้เท้าผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเนี่ยสองไม้เท้าขึ้นคู่กับสองเหรียญมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปไปกลับกลับนะคะ ไปไปกลับกลับยังไงบางทีนะอาจจะหายไปแวบหนึ่งแล้วย้อนกลับมานะคะเนี่ย ถึงแม้จะทะเลาะกันถึงแม้จะเลิกลากันถึงแม้จะแบบเอ่ยปากนะว่าเออจบความสัมพันธ์แต่สุดท้ายก็ยังมีการคอนเน็กยังมีการติดต่อกันเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่ามันยังไปต่อกันได้นะเขาก็ยังอยากจะได้ความมั่นคงจากเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถึงแม้จะไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยนะความสัมพันธ์ของคุณ ก็ดูเหมือนแบบ เปิดเผยแล้วก็ดูเหมือนว่า มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะอืมเนาะเอาละค่ะนี่ก็คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่มีประเด็นทีนี้เรามาดูให้กับคนโสดมั่งวันเสาร์เป็นยังไงมั่ง ไพ่ใบแรกของคุณ The Fool นะใบที่สอง สามไม้เท้าใบที่สามนะคะเจ็ดดาบใบที่สี่ Temperance ใบที่ห้า ห้าไม้เท้าใบที่หกนะคะสามเหรียญผู้อ่านมองว่าคนโสดวันเสาร์นะตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะเพิ่งผ่านเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เจ็บปวด เจ็บปวดในเรื่องราวที่ว่าคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณมักจะหวังผลประโยชน์มักจะให้คุณช่วยเหลือตอนนี้คนวันเสาร์นะชีวิตคุณแบบปลอดโปร่งโล่งแล้วล่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวใครแบบเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เนาะตรงนี้นะคะในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนใจดีนะคะบางครั้งอาจจะรู้นะว่าเขาอะนะคะไม่ซื่อตรงต่อเราที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์เนาะแต่ตัวคุณเองพยายามจะนิ่งพยายามจะไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะนะจนแบบ คุณทนไม่ไหวคุณก็เลยแบบเออหาหลักฐานในการที่ว่าจะยุติความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนาะนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยากเอาชนะนะที่ผ่านมา Temperance นะคะนะคุณก็อยากจะชนะเขาก็อยากจะชนะเนาะนะคะ เอาละห้าไม้เท้านะความสัมพันธ์ที่เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกับว่า เราไปทำอะไรมาสักอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะไปทำงานไปโน่นนี่นั่นกลับมาแล้วมาเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ทำให้เขารู้สึกท้อนะบางครั้งนะไหนจะเรื่องส่วนตัวไหนจะเรื่องแบบ การงานอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะอาจจะมีการช่วยเหลือกันก็ได้นะบางคนอาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินทองก็ได้นะหรือบางคนนะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะที่ได้ทำร่วมกันเช่นอาจจะทำในเรื่องของ อ่า การประสานงานการติดต่อการสื่อสารเกี่ยวกับธุรกิจการค้าก็ได้นะนะคะ ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ถ้าถามว่าคนคนนี้ชอบเราไหมผู้อ่านมองว่า ใจเขาอ่ะไม่ได้แบบชอบเราแบบเต็มร้อยหรอกเนาะนะคะต้องพูดตรงๆเลยนะคะ อืมก็เหมือนแบบมีตัวเลือกแหละนะคะ คนโสดนะคะวันเสาร์ผู้อ่านมองว่าตรงที่คุณอยู่หรือที่พักอาศัยน่าจะมีเจ้าที่ที่แรงนะคะลองขอพรลองแบบ อธิษฐานเนาะแล้วก็ทำบุญให้ท่านคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะตรงนี้นะคะนะอันนี้ขอนอกเรื่องความรักนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดวันเสาร์นะ ที่ผ่านมามันเหนื่อยมันเจ็บแล้วล่ะนะคะคุณอยากจะพักเนี่ยคุณต้องการพักคุณต้องการแบบทำให้ชีวิตของคุณแบบมันสดใสมากกว่านี้เนาะมาดูว่า วันเสาร์คนโสดเนี่ย จะมีใครเข้ามาไหมนะเพราะที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องของรักหลอกเนาะ มีใครเข้ามาหรือเปล่าวันเสาร์ ไพ่ใบแรกของคุณสามไม้เท้าใบที่สองไพ่เดทใบที่สามนะไพ่เดอะฟูลบอกเลยว่าคนวันเสาร์คนโสดนะตอนนี้คุณต้องการแบบดูแลตัวเองเยียวยาคุณไม่พร้อมเปิดใจนะคุณอาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในใจแล้วล่ะหรือกำลังสานสัมพันธ์อยู่ก็ได้บางคนเนาะแต่ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมไพ่ใบแรกเนี่ย สามไม้เท้าเนี่ยตัดเลยเหมือนกับว่าคุณมุ่งเรื่องการงานแล้วล่ะตอนนี้ยิ่งไพ่เดทขึ้นมาค่อมกลางนะบอกเลยว่าความสัมพันธ์อะไรที่ เรามองแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้คุณจะตัดความสัมพันธ์นั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับคนรักหรือกับใครก็ได้นะคะนี่ไพ่เดอะฟูลนะ บอกว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะมีไหมมีแต่เป็นเด็กน้อยแต่อาจจะไม่ตรงปกคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนที่ โสดนะคะ เอาละทุกคนอาจจะไม่ถูกใจไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะนะ ก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะนะคะ ถ้าเราไปคิดมากไปยึดติด มันทำให้เราแบบ ผูกจิตเกินไปเนาะ เอาละทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ